ผลของการฝึกตน กีฬา รู้แพ้รู้กีฬาเป็นยาวิเศษ
นะครับ นำโดยผู้ถือป้ายและถือธงโรงเรียนนะครับตามมาด้วยป้ายนะคำขวัญนะครับนะคำขวัญ ป้ายของคำขวัญโรงเรียนนะครับ แล้วก็ นะขบวนธงสีแต่ละสีนะครับปีนี้เราก็จัดการแข่งขันแบ่งออกเป็นสามสีด้วยกันนะครับนะมีสีเหลืองสีเขียวและสีแดงมาแล้วนะครับสีแดง อ่ามีน้องๆเชียร์ลีดเดอร์นะครับเดินนำขบวนมานะครับตามด้วยป้ายรณรงค์นะฮะป้ายรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดนะครับนะ นะครับ เล่นกีฬาห่างยาเสพติดนะครับคิดดีทำดีนะครับต่อต้านยาเสพติดนะครับ อ่าและวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีต้านยาเสพติดนะ นะครับ อ่าตามมาด้วยขบวนกองเชียร์ของสีแดงนะครับ อ่านะครับ อ่ามาด้วยหัวใจเต็มเปี่ยม อ่ากำลังจะผ่านไปกับขบวนพาเหรดสีแดง อ่าขบวนเชียร์ลีดเดอร์นะนำขบวนมานะครับ แล้วก็ขบวน อ่านะครับกำลังจะผ่านไปกับขบวนสีเหลืองชัชวาลนะสีเหลืองชัชวาลแล้วก็กองทัพนักกีฬาของสีเหลืองนะครับ สีแดงสุริยะสีเหลืองชัชวาลสีเขียวแซ่บอีหลี <laughs> อ่า ขณะนี้นะครับ
เทศบาลนครพิษณุโลกนะครับขอเสียง ปรบมือเพื่อแสดงความขอบคุณและเพื่อเป็นการต้อนรับท่านและด้วยความยินดียิ่งนะครับ
นะครับนะท่านสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ
มาเป็นประธานในพิธีในการแข่งขันกีฬาสีสัมพันธ์ ภายในโรงเรียนพันปีเกมครั้งที่ สิบสี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้ ห้าร้อยหกสิบแปด โดยเสมอ สามประเภททีมชายและทีมแข่งขันกีฬา เทศบาลนครประเภททีมชายการพลุงทุกท่าน ในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ต้องขอขอบคุณทุกท่านมาเป็นอย่างสูง บัดนี้
รองนายกทั้งสามท่านนะครับ ไม่ต้องแนะนำชื่อแล้วมั้ง แนะนำไปหมดแล้วนะครับท่านรองปลัดนะครับท่านผอสำนักท่านผอส่วนท่านสทวันนี้มาหลายท่านมาทั้งหกท่านนะครับ คณะกรรมการจัดการแข่งขันน้องๆนักกีฬาผู้ฝึกสอนกองเชียร์ผู้ปกครองทุกท่านครับต้องบอกว่าวันนี้ผมรู้สึกยินดีนะครับและเป็นยิ่งที่มีโอกาสได้มาเป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาสีนะครับ สัมพันธ์ทางเรียนพันปีเกม ต้องบอกว่าสำคัญที่สุดในการพัฒนาน้องๆในทุกด้านไม่ว่าจะด้านร่างกายด้านอารมณ์ด้านสังคมด้านจิตใจด้านการมีส่วนร่วมรวมถึงได้การได้รับการพัฒนาด้านทักษะกีฬาด้วยนะครับวันนี้เรามาสิ่งที่อยากฝากไว้คือการแข่งกีฬาแน่นอนทุกคนต้องการเป็นผู้ชนะ ทุกคนต้องการเหรียญต้องการถ้วย กีฬาครั้งนี้นะครับและบัดนี้เราสมควรแล้วนะครับผมขออนุญาตเชิญทุกท่านที่ร่วมใจกันเปิด
อ่าขอเสียงปรบมือครับปรบมือดังๆให้ดังกึกก้องเลยนะครับตอนนี้ท่านนายกก็ได้ดีไปเปิด
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งในการแข่งขันกีฬาฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบสาม ปี ประเภททีมหญิง ในรายการองค์การบริหารส่วนตำบลวังโคกสัมพันธ์ ครั้งที่ สิบสอง จังหวัดพิษณุโลก เด็กหญิงทิตยาพรดังใหม่ เกิดวันพฤหัสบดีที่ เก้า เดือนสิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำบลในเมือง อำเภอเมือง
ภาคภูมิใจในนามของ
คือนักกีฬาสมัครเล่น และขอ
อ่ากองเชียร์ตบมือได้นะครับนะกองเชียร์นะครับตบมือให้จังหวะได้นะครับ ไม่รู้ ครับ